มาแล้วค่ะ เก็บตกเมื่อวาน ร้านอาหารบุฟเฟ่ที่ ตึกใบหยกนี่เลยค่ะ ก็เป็นเอาภาพบรรยากาศอา อาหารมาให้ดูกันนะคะ มีของที่แบบว่าให้เลือกกินเยอะมาก แล้วก็ของที่แบบมีคุณภาพทั้งนั้นเลยค่ะ แบบ โหแบบอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย เราได้กิน แต่ก็ไม่ได้กินทุกอย่างนะ คือแบบกินกินได้แค่เฉพาะที่แบบเอออันที่ว่าอยากกินเท่านั้น เน้น แล้วขนมขนมผลไม้ก็กินอยู่ นี่ก็เป็นซุป ซุปข้าวโพด นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งพัน เป็ดปักกิ่งหนังพันเขาก็จะถามเราว่าเอาเท่าไหร่เอากี่อันเราก็บอกมาสองคนก็เอาสองอันอะไรอย่างเงี้ย สองสามคนก็เอาสองสามอันเออใช่ นี่เลยค่ะนี่ก็กินหอยนางรม อร่อยมากทุกคน นี่เลยค่ะกินไปคุยไป นี่ก็อันนี้เป็นพวกแบบค็อกเทลเป็นอ่า อ่าอาหารญี่ปุ่นแบบค็อกเทลนะคะเป็นปลาดิบเป็น อ่าพวกซาซิมินั่นแหละ มีกุ้งมีอะไรเราก็กินแบบโอ้กินกินได้แบบเพลินมากเลยค่ะทุกคน มันอร่อยจริงๆอาหารทุกอย่างก็สดนะคะสดและสะอาด รสชาติดีมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะก็กินกินไปก็คุยไปกินไปเรื่อยๆหอยนางรมต่อด้วยตัวที่สองเลยค่ะ หอยนางรมเป็นคนชอบกินหอยนางรมมากๆยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งชอบกินมากเลยทุกคน นี่เลยค่ะจัดไป แล้วก็มีแก้วน้ำช็อต <laughs> แก้วน้ำช็อต หนึ่งแก้วนี่เลยอันนี้ก็เป็นกุ้งกุ้งจากไข่ตุ๋นทะเลนะคะเป็นไข่ตุ๋นทะเล อร่อยมากขอบอกว่าไข่ตุ๋นทะเลอร่อยมากค่ะแบบว่าทะเลแบบเต็มชามเลยทุกคน ไข่คือไข่แบบโอ้ยมันมากอร่อยมาก แซ่บ นี่ก็เป็นหอยแมงภู่ ตัวใหญ่มากค่ะหอยแมงภู่ตัวใหญ่เคี้ยวนี่โอ้โหสู้ฟันมากๆเลยทุกคน มันสู้ฟันเรามากเลย อันนี้พยายามที่จะแงะไอ้ตรงที่ว่า อ่า เป็นเอ็นของหอยแมงภู่อะค่ะแต่เอาออกมาไม่ได้ อายคนไม่กล้าไอ้นี่นะนี่ก็ต่อด้วยซุปข้าวโพดเป็นซุปข้าวโพดปูนะคะเราชอบมากเลยไปพวกร้านอาหารพวกนี้ถ้ามีซุปข้าวโพดปูก็ จะสั่งและตักกินมาตลอด ชอบมากเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นกุ้งกุ้งจากไข่ตุ๋นนั่นแหละ อร่อยก็ตักไข่ตุ๋นจากลุงลุงเป็นคนเอามาใช่ไหมคะก็แย่งลุงกิน มีเห็ดเอ่อมีซุปเห็ด บัฟเฟิลอะไรอะไรนะไม่ใช่เราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ลืมชื่อ กินเพลินมากทุกคน อ่าก็จิบ อ่าน้ำช็อต ไปหนึ่งกลุ่มหวานหวาน นี่เลยค่ะนี่ก็เป็นแบบของสไตล์ญี่ปุ่นแบบกุ้งซาซิมิเนาะกุ้งซาซิมิช็อต แก้วช็อต กุ้งกุ้งเขาทำมาสุกแล้วนะคะเราไม่ได้กินแบบดิบๆนะ กุ้งเขาทำมาสุกแล้ว ของส่วนมากจะสุกนะคะดิบจะน้อยมากถ้าดิบก็จะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นซาซิมิประมาณนี้ พวกปลาดิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นพวกของย่างๆนี่ค่ะเราก็ให้ดูวิว แล้วถ้าเป็นพวกของย่างๆใช่ไหมคะทุกคนเราก็ สั่งสั่งได้สั่งแล้วก็เขาก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะเรา คนเยอะมากทุกคนชั้นที่เราขึ้นไปนะคะเป็นชั้นแปดสิบสอง นี่อันนี้ก็เป็นปลาหมึกอืมอร่อยมากปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่คือแบบว่าโอ้ยย่างย่างแบบสดๆเลยนะคะ เขาจะย่างมาให้ คือของพวกย่างๆคือเราต้องไปสั่งเขาไว้อะทุกคนแล้วพอนั่นก็เขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้เรา เสียงเสียงอาจจะไม่ค่อยไพเราะเพราะพริ้งเท่าไหร่นะ อาจจะแบบว่าเสียงดูใหญ่ๆเสียงคนพากย์อาจจะดูใหญ่ๆหน่อย แต่เราก็เป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยค่ะ ก็แบ่งกับลุงเนาะเกี่ยงกันกับลุงว่าเธอจะกินซาซิมิหรือเอ่อลุงจะกินซาซิมิหรือว่าเอ่อปูอัดอะไรอย่างเงี้ยลุงก็บอกให้ นี่กินปลาปลาดิบใช่ไหมลุงบอกให้เขากินปลาดิบ แล้วก็มาตัวนี้เลยค่ะ signature โอ้โห กุ้งแม่น้ำเผาแบบมันแบบมันมากสุดยอดเลยค่ะทุกคนเอาน้ำจิ้มไปราดๆใช่ไหมแล้วก็คลุกคลุกคลุกตรงกุ้งแม่น้ำอือหือเป็นอะไรที่แซ่บเวอร์ อร่อยมากแล้วก็เนื้อนะคะเนื้อเด้งเนื้อแบบว่าเนื้อกุ้งแบบสดมากเลยทุกคน เนื้อกุ้งสดมากเด้งแบบฟินมาก เรากินไปกับลุงคนละสองตัว อ่าเดี๋ยวดูนะคะเห็นพูดถึงลุงลุงใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายอันนี้ก็เอาก้ามปูแกล้งลุง อืม นี่แหละค่ะลุงก็ถามว่ากล้ามเออไม่ใช่กล้ามปูกล้ามกุ้ง ขอโทษกล้ามปูลุงถามว่ากล้ามกุ้งมันกินได้เหรอแล้วก็บอกกินได้กินได้นี่ไงกัดแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็กัดแต่ลุงไม่ค่อยมีฟันลุงก็บอกฉันกัดไม่ได้นู่นนี่นั่นนี่เลยค่ะตัวที่สอง เราก็ราดน้ำจิ้มแล้วก็คลุกคลุก ฟินมากทุกคนแต่ว่ากินอาหารพวกนี้เป็นอะไรที่แบบอิ่มไวมากถ้าคนไปกินบุฟเฟ่ต้องเป็นคนที่แบบว่า อ่ากินที่แบบเขาเรียกอะไรอะปริมาณได้เยอะๆจริงๆถึงจะคุ้มมากๆเลยค่ะถ้าสำหรับตัวเรานะเราว่าตัวเราไปกินเราไม่คุ้มอ่ะ ถ้าสำหรับตัวเราเราว่าตัวเราเองไม่คุ้มเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ กินได้น้อยอ่ะเราเป็นคนที่แบบ กิน กินกินน้อยแต่กินบ่อยอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยค่ะกุ้งชิ้นใหญ่ๆเต็มปากกุ้งแม่น้ำแบบ สดอร่อยมากแล้วก็ สะใภ้มันก็สั่งน้ำสีมากินสักหน่อย นี่ ก็สั่งบูฮาวาย <laughs> สั่งบูฮาวายมากินสักหนึ่งแก้ว ดีเลยค่ะแต่มันมีสับปะรดด้วยเรากินไปทีนึงอู้เพราะเป็นคนไม่กินสับปะรดก็เลยแบบอือ เดี๋ยวก่อน เทสแรกยัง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 ไม่ไอ้นี่นะยังยังไม่แน่ใจ ก็เพราะนั้นก็อ่ะโอเค ไปเอาผลไม้มากินแก้เลี่ยนจากที่ดื่มบูฮาวายบูเอ่อบูฮาวายเข้าไปนี่เลยค่ะเสาวรสเป็นของโปรดมากเราเอาพริกเกลือราดราดมาเลยเนาะ ลุงไม่เคยกินนะคะลุงไม่เคยกินเราก็บอกลุงว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็กินลุงบอกว่า อร่อยมากกินเข้าไปแล้วแบบมันชุ่มคอมากเลยค่ะทุกคน มันชุ่มคอมากๆเลยมันอร่อยมันแบบอืมผลไม้เขาก็สดแล้วก็เย็นแบบแช่แช่ไว้ในช่องเย็นนะคะ แช่ไว้ในช่องตู้เย็น นี่เลยค่ะ มีเด็กน้อยมาแล้วก็หันไปเล่นหันมือบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็คิดถึงลูกเนาะ ต่อด้วยแตงโมเลยค่ะ นี่ก็ กินข้าวเพิ่งอิ่ม กินแตงโมต่อแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ แตงโมเขาก็หวานนะคะไม่แตงโมรสชาติดีมากของทุกอย่างคือแบบ โอเคมากเลยรสชาติดีคุณภาพดีคือแบบสมกับ เกินราคานะคะเกินราคาของทุกอย่างแบบเกินราคามากเกินต้าน ราคาเกินต้านแตงโมเอ้ยแคนตาลูปเอ้ยจัดไปแบบจุกๆเลยค่ะ กินแบบ ไม่แคร์ไม่สนใจชมพู่ก็หวานมากนี่ค่ะชมพู่ลุงไม่เคยกินนะคะก็ให้ลุงกินลุงบอกอืมเป็นผลไม้ที่ผลไม้ไทยครั้งแรกที่กินที่กินแล้วแบบลุงชอบ นี่เลยค่ะลุงลุงก็พาภรรยามาด้วยแต่ว่าถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เราถ่าย เราก็ไม่ถ่ายนี่ค่ะพอบูฮาวายครั้งที่สองเราก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วว่ามันมีสับปะรดแน่นอน ก็เลยยกให้ลุงไปเลยเราก็ไม่เอา เพราะว่าตัวเราเป็นคนไม่กินสับปะรดไม่กินทุเรียน สับปะรดแค่ได้กลิ่นก็อุ้ยตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยพากไปก็ขนลุกไปคือแบบอุ้ยไม่ไหว สับปะรดแบบอืมเป็นอะไรที่ไม่ถูกกัน ลุงก็เอาน้ำของลุงมาให้เราเราก็บอกเออไม่เอาไม่ชอบมันมีโซดาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องมากไหมเป็นคนที่แบบเหมือนเรื่องมากนะเรื่องมากไม่ใช่เหมือนเรื่องมากเลยแหละเป็นคนที่เรื่องมากมาก แต่เราก็จะต้องเลือกของที่แบบเออเรากินได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย นี่เราแอปเปิลเราก็จะหยิบทุกอย่างมาอย่างละสามชิ้นสามชิ้นก็คือแบบ ให้ให้ภรรยาลุงได้ทานด้วยแล้วก็ อ่า ลุงแล้วก็เราคนละชิ้นคือแบบจะไม่หยิบมาเยอะนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ตบท้ายด้วยขนมหวานเป็นเจลลี่ เจลลี่ก็อร่อยนะคะไม่ถึงไม่ไม่เจลลี่ไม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 ่แบบว่าหวานอย่างเดียวเลยนะคะมันจะมีอมเปรี้ยวด้วยอร่อยมากรสชาติ รสชาติคือแบบแก้เลี่ยนได้ดีมากเลยค่ะลุงก็เห็นเรากินลุงเห็นบอกว่าลุงบอกบอกกับเราว่า เราพูดว่าอิ่มอิ่มใช่ไหมอู้ไม่ไหวแล้วอิ่มอิ่มแต่ก็แบบว่าเราก็ไม่หยุดกิน ก็ยังกินกินกินได้แบบ ต่อเนื่องมากๆลุงก็นั่งขำลุงดูเราไปก็นั่งขำแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปเราถ่ายถ่ายรูปภรรยาก็ขำไปด้วยภรรยาลุงก็ขำไปด้วย ก็ถ่ายถ่ายรูปเราถ่ายรูปเราตลอดเลยลุงลุงก็บอกว่าเออเธอเป็นเด็กที่น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย กินกินปากบอกว่าอิ่มแต่ก็กินกินกินหยิบนู่นหยิบนี่มากินได้ตลอด อ่าขอกินน้ำหน่อยค่ะคอแห้งพากเยอะ <laughs> นะคะลุงก็บอกว่าเธอกินแบบว่าแก้มเธอตุ้ยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหน้าเธอดูอ้วน ลุงก็มีแซวก็มานี่ค่ะขึ้นไปที่ ข้างบนแปดสิบสามชั้นแปดสิบสามก็ถ่ายรูปเล่นกัน นี่เลยค่ะระหว่างรอลุงเข้าห้องน้ำก็ ถ่ายเองตั้งกล้องถ่ายเอง นี่เลยค่ะก็ถึงเวลาลงลิฟต์แล้ว ลงลิฟต์อันนี้เป็นลิฟต์แก้วนี่